พี่โกผมสังเกตมันมีความตัดยากกว่าแผ่นไม้ปกติไหมนิด
อืม
นิดหนึ่ง
นึงป่ะ
นิดหนึ่ง
อืม
คือมันมีความแบบกุกกุกกักกักของตัวเสี้ยนมัน
เออ
ใช่ใช่
อะ
แกะ
อืม
จังหวะของมันเวลามันโดนไม้ชิ้นใหญ่อะ
ใช่
อืม
เออ
แล้วหนาหน่อยอะ
คือความสม่ำเสมอของการตัดไม่เท่ากันเพราะฉะนั้นต้องตัดระวัง
มันก็จะ มันจะไม่เหมือนไม้อัด
ถ้าเจอไม้อย่างนี้ควรจะทำไงพี่แบบตัด
คือจริงๆ
ช้าๆอย่างเงี้ยเหรอ
คือถ้าให้ดีอ่ะต้องตัดด้วยแท่น
อ่า
อื ม
มันจะนิ่งกว่ามันจะต้องนิ่งกว่า
เออใช่คือจับมันลันไปอย่างนี้
อ่าได้อยู่
ใช่
แต่ถ้าใช้แท่นมันก็จะนิ่งขึ้น
ไม่ใหญ่เวลา
อืม
ใช่
ใช่ไหมมี
อืม
ใช้แท่นมันก็นิ่งขึ้น
โต๊ะมีอะไร
ออกแรงเยอะอยู่นะ
ใช่
เออ
คือมันแบบ
เอาเรื่องนะ
พอมันไม่นิ่งมันต้องประคองหลายทางไงประคองทั้งแผ่นไม้ด้วยประคองทั้งเลื่อยด้วย
อ่าใช่ใช่ ใช่
แต่ถ้าเป็นโต๊ะนี่คือเราก็สามารถเลื่อนแผ่นนี้ไปได้เลย
อืม
ใช่
ทำหน้างาน
มา
แต่ไอ้เลื่อยวงเดือนไอ้เลื่อยจิ๊กซอว์เนี่ยมัน
จ้ะ
ครับ
ก็ดีสำหรับคนที่ทำงาน
อืม
ที่บ้านคล่องตัวกว่าก็แค่
คล่องตัว คล่องตัว
อันไหนอีก
ระวังแค่หาเทคนิคแค่นั้นเอง
จ้ะ